สิ่งที่อิทาจิแสดงให้เดอิดาระเห็นวันที่เขาไปหมู่บ้านของเดอิดาระนั้นก็คือ เขาโชว์บาดแผล ตรงหัวใจให้เดอิดาระดู และเขาทำให้เดอิดาระเห็นว่า คนที่ชื่ออิทาจินี่แหละ เป็นคนที่ ไปนรกและก็ไปสวรรค์มาแล้ว จากการ เดินทางผ่านเนตรวงแหวน ชิซุยและอิทาจิต่างเป็นคนที่เก่งกาจในตระกูลอุจิวะ และสามารถรับรู้ได้โดยเนตรวงแหวนว่ามีนรกและสวรรค์อยู่ ชิซุยจึงไปรอ อิทาจิและคนในตระกูลที่ สวรรค์ เดอิดาระเป็นคนที่รู้ทั้งหมด และเดอิดาระเป็นคนที่แปลกมาก เพราะเดอิดาระตั้งแต่เจอที่อิทาจิ เดอิดาระเป็นคนที่ เต็มใจที่จะตกนรก ขั้นสุดท้ายก็คือเดอิดาระพร้อมที่จะ วางระเบิดโลก และก็ตกนรกขั้นอเวจีก็คือสุดท้าย เดอิดาระเป็นคนที่อยากจะไปลอง ตกนรกขั้นสุดท้ายก็เลยอยากระวังระเบิดโลก แต่ซาสึเกะช่วยชีวิตเดอิดาระไว้ก็คือฆ่าเดอิดาระก่อนที่เขาจะวางระเบิดโลก ดังนั้น ตระกูลอุจิวะจึงถูกช่วยไว้โดย ชิซุยและดันโซ เขาส่งชิซุยให้ส่งทุกคนไปสวรรค์ และนี่คือเป้าหมายของชิซุยทั้งหมด ซึ่งเดอิดาระรู้